ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ การงานธุรกิจการเงินความรัก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้านะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ดวงชะตา ของท่านเป็นอย่างไรนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า ของเดือนหน้าเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักได้ไพ่นะคะ สามถ้วย นะคะ The Star แล้วก็ The Moon นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คุณมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังจากธุรกิจการงานหน้าที่การงานนะคะ หรือจากโซเชียลมีเดียไม่แน่ใจนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ด้านการงานธุรกิจนะคะ จากโซเชียลมีเดียหรือจากหน้าที่การงานหรือธุรกิจไม่แน่ใจนะคะ อืม นะคะ คุณจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินและก็ความรักด้วยนะคะ แต่ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็มีสิ่งที่ต้องระวังสำหรับคนที่ ดวงไม่ดีนะคะ คนที่ดวงไม่ดีนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่มันจะจบไปนะคะ ชาวราศีสิงห์ อะไรที่มันไม่ใช่มันจะจบไป ไม่ว่าหน้าที่การงานธุรกิจการเงินความรักนะคะ ถ้าไม่ใช่นะคะ มันจะจบไป มันจะสิ้นสุดไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ โชคไม่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ มีโอกาสที่จะถูกหลอก ถูกหลอก ถูกโกงนะคะ หรือ เขาเบี้ยวยืมเงินไปแล้ว เขาไม่คืนก็มีนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคะ ถ้าชาวราศีสิงห์ทำธุรกรรมอะไรก็ตามนะคะ อย่าใช้ปากเปล่าเด็ดขาด ทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายดีที่สุดนะคะ ดีที่สุดนะคะ คุณอย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจอะไรง่ายๆดูกันไปนานๆนะคะชาวราศีสิงห์ไม่ว่าเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจหรือแต่การเงินก็เหมือนกันนะคะอย่าไว้ใจใครนะคะ คุณไม่ต้องไว้ใจใครทำอะไรให้มันถูกต้องแล้วก็เป็นลายลักษณ์อักษรห้ามพูดกันปากเปล่าการทำธุรกรรมใดๆก็ตาม ต้องทำสัญญาให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายมีพยานเซ็นยิ่งดีมีคนค้ำได้ยิ่งดีด้วยนะคะ ไม่อยากให้คุณเจอนะคะบางคนอาจจะโชคดีแต่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงนะคะแต่ถ้าใครโชคดีใครโชคไม่ดีนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง ถูกหลอกถูกโกง อยู่แล้วนะคะถ้าใครดวงไม่ดีนะ ต้องต้องแยกเป็นดวงดีกับดวงไม่ดีนะคะแต่ถ้าเมื่อ อย่างที่บอกว่าถ้าอะไรที่มันไม่ใช่มันจะจบไปหน้าที่การงานธุรกิจการเงินไม่อยากให้ชาวราศีสิงห์ไปเสียใจ กับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานธุรกิจหรือการเงินหรือความรักนะคะไม่อยากให้คุณทำจิตใจให้เศร้าหมองหรือทุกข์ตรมกับสิ่งนั้นนะคะคุณต้องกลับมาตั้ง สติตั้งสมาธิเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะเริ่มต้นใหม่นะคะอะไรที่มันจบมันพังไปแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้คุณต้องรู้จักปล่อยวาง นะคะชาวราศีสิงห์คุณปล่อยวางแล้วคุณจะมีความสุขแล้วคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณโอกาสใหม่ๆจะพุ่งเข้ามาให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านการงานธุรกิจการเงินความรักแม้แต่โซเชียลมีเดียมันก็จะมีโอกาสทำให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังแตกเป็นพลุเลยก็มีนะคะ ใครจะ มีชื่อเสียงโด่งดังมากหรือน้อยขนาดไหนตอบไม่ได้บุญกุศลที่คนเราทำมาแต่ละคนไม่เท่ากัน คุณทำบุญ หนึ่งหมื่น บาทเท่ากันแต่จิตศรัทธาณที่คุณทำณตอนนั้นไม่เท่ากันนะคะ นะคะอันนี้คือมันเป็น เรื่องปกตินะคะหรือบางคนทำแค่ ยี่สิบ บาทกับคนหนึ่งทำหนึ่งร้อยบาทบางครั้งคนที่ทำบุญแค่ยี่สิบบาทคุณได้บุญกุศลมากกว่าคนที่ทำบุญหนึ่งร้อยบาทเพราะอะไร จิตศรัทธาที่คุณทำณตอนนั้นความบริสุทธิ์ณตอนนั้นมันมีมากกว่าคนที่ทำหนึ่งร้อยบาท ประมาณนี้นะคะชาวราศีสิงห์ ดังนั้นชาวราศีสิงห์ใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองณตอนนี้โชคไม่ดีดวงไม่ค่อยดีทำอะไรมีปัญหามีอุปสรรคอะไรก็ตามไม่ค่อยประสบความสำเร็จ จะล้ม หรือเสียหายถูกโกงถูกหลอกหรือมันไม่สามารถอยู่กับเราได้อะไรเงี้ยสิ่งที่เราอยากได้ คุณต้องหมั่นทำบุญนะคะทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะทำด้วยจิตใจที่เป็นกุศลให้มากที่สุดนะคะคุณต้องตั้งจิตตั้งใจทำสมาธิ คุณจะทำแค่ยี่สิบบาทก็ได้แต่จิตใจคุณต้องบริสุทธิ์คุณต้องมี คุณต้องทำแบบ มีบารมีมีกุศลจิตที่เป็นกุศลมากนะคะคุณอย่าไปยึด ติดอย่าไปเศร้าหมองอย่าไปอะไรกับ สิ่งที่มันผ่านมาแล้วเรื่องไม่ดีต่างๆนะคะอย่าเจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะปล่อยวางปล่อยวางเรื่องอะไรก็ตามอยากให้ชาวราศีสิงห์ปล่อยวางอะไรก็ตามที่มันไม่ดีในอดีตหรือณตอนนี้ที่คุณเจอก็ตามนะคะ คุณต้องเริ่มต้นใหม่คุณก็คิดแค่ว่ามันไม่ใช่ของเราปล่อยมันไปอ่ะถึงเวลาเจ้ากรรมนายเวรเขาจะเอาคืนก็ชดใช้เข้าไปตามสมควรนะคะมันเป็นเรื่องปกติแล้วเราหันมามองตัวเอง มาหาความสุขกับตัวเองมามีความสุขกับตัวเองนะคะหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบให้สะอาดให้บริสุทธิ์นะคะแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าใครที่มีปัญหามีอุปสรรคอยู่นะคะคุณต้องปล่อยวางเรื่องไม่ดีเรื่องเศร้าให้ได้นะคะแล้วคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆต่างๆรอชาวราศีสิงห์อยู่สำหรับคนที่โชคไม่ดีนะคะ ความสำเร็จหน้าที่การงานธุรกิจคุณจะได้เฉลิมฉลองชัยชนะคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังจากหน้าที่การงานธุรกิจหรือแม้แต่โซเชียลนะคะจะได้มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญกุศลแต่ละบุคคลที่ทำมานะคะตอบไม่ได้นะคะ ดังนั้นนะคะส่วนคนที่โชคดีคุณก็จะสุขสบายชีวิตสุขสบายหน้าที่การงานก็สุขสบายมีเงินเข้ามาเรื่อยเงินไม่ขาดมือนะคะคุณจะใช้ชีวิตค่อนข้างสุขสบายมีความสุขราบรื่นคุณอันดับแรกชาวราศีสิงห์คุณมองที่จิตใจคุณก่อนนะตอนนี้ใครที่จิตใจฟุ้งซ่านไม่มีความสุขเป็นทุกข์ทรมานยึดติด อะไรกับอะไรก็ตามไม่ไม่แน่ไม่รู้อะไรก็ตามที่คุณยึดติดคุณทรมานคุณทุกข์อยู่นะตอนนี้มันจะทำนำพาให้ชีวิตคุณจมปลักเหมือนกัน นะสิ่งดีๆจะเข้ามาไม่ได้ คุณ มันเหมือนรังสี ที่มันไม่ดีอะมันล้อมรอบตัวคุณอยู่สิ่งดีๆมันวิ่งเข้ามาไม่ได้นะคะดังนั้นคุณต้องปล่อยวางปล่อยวางนะคะปล่อยพลังงานดีๆปล่อยพลังงานดีๆออกจาก ตัวคุณไปเพื่อให้มันแมทชิ่งกับพลังงานดีๆให้กับสิ่งดีๆมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณเมื่อไหร่ที่คุณเบิกบานคุณมีความสุขคุณสบายใจคุณอิ่มเอมกับบุญกุศลสมาธิที่คุณได้ทำการสวดมนต์ที่คุณได้ทำการรักษาศีลห้านะคะชีวิตคุณจะ จะบอกว่าโอกาสที่คุณจะตกอับน้อยมาก ใครก็ตามนะคะที่รักษาศีลห้าได้มั่นคงนะโอกาสที่ชีวิตคุณจะตกอับนะน้อยมากหรือมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตน้อยมาก นะคะอะไรที่มันแล้วมาให้มันจบไปเริ่มต้นใหม่นะคะชาวราศีสิงห์สิ่งไม่ดีต่างๆที่คุณเคยทำมาให้มันแล้วไปแล้วจบใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่นะคะคนที่ดวงไม่ดีนะเริ่มต้นใหม่หรือแม้แต่คนที่ดวงดีอยู่แล้วคุณก็รักษาศีลห้าให้มั่นคงหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิทำต่อไปอย่าย่อท้อนะคะทำต่อไปทำไปเรื่อยๆชีวิตคุณจะมีความสุขคุณจะรู้สึกปล่อยวางกับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตได้นะจิตใจคุณจะสงบมากขึ้นคุณจะมีสมาธิในการทำธุรกิจหน้าที่การงานมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็โดยรวมแล้วจะแยกชาวราศีสิงห์จะแยกคนเป็นคนที่มีปัญหากับคนที่ไม่มีปัญหาคนที่ไม่มีปัญหาชีวิตก็สุขสบายหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองธุรกิจก็ไปได้ดีมีโอกาสได้เฉลิมฉลองมีโอกาสชื่อเสียงโด่งดังส่วนใครที่มีปัญหาก็เหมือนที่บอกค่ะตั้งสติตั้งสมาธิรักษาศีลห้าทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิทำจิตใจให้เบิกบานให้บริสุทธิ์ให้มีความสุขอย่า จมปลักอย่าเศร้าหมองกับสิ่งไม่ดีปล่อยพลังงานดีๆออกไป รอบตัวเราเพื่อให้แมทชิ่งกับสิ่งดีๆนะคะอืมอ่ะโอเคเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักเหมือนกันนะคะถ้าคู่ไหนที่มันไม่ใช่ จบไปแน่นอนมันจะจบไปแน่นอนค่ะไม่ต้องไปยึดติดไม่ต้องไปเสียใจไม่ต้องไปเศร้าไม่ต้องไปคิดว่าเออคุณทำดีขนาดนี้แล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนี้กับคุณคุณ จะบอกว่าฉันทำดีแล้วอ่ะฉันทำดีดีมากฉันดีกับคุณแทบทุกอย่างฉันดีจนแทบฉันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเพราะอะไรเพราะว่าต้องการให้คุณพอใจให้คุณมีความสุขแต่สุดท้ายทำไมคุณทำอย่างนี้กับฉัน ปล่อยเขาไปค่ะปล่อยเขาไปตามบุญตามกรรมเขาเลยค่ะไม่ต้องไปใส่ใจนะคะไม่ต้องไปใส่ใจ ถ้าเขาอยู่กับเราไม่ได้ปล่อยเขาไปค่ะอย่ารั้นอย่าดันทุรังอย่าดึงอย่ายื้อนะคะมันคนที่เจ็บไม่ใช่เขาแต่เป็นคุณคนที่ทรมานนะคะไม่ใช่เขาแต่เป็นคุณนะคะคุณต้องหาความสุข ให้กับตัวเองให้ได้คุณไม่มี ถ้า คนไม่ดีคุณทำดีคุณเชื่อคุณทำดีที่สุดแล้วแต่คุณรู้สึกว่ามันมันยื้อกันไม่ได้แล้วมันไปต่อไม่ได้แล้วคุณอย่าไปรั้นปล่อยเลยค่ะปล่อยไปเลยปล่อยเขาไปตามเวรตามกรรมเขาค่ะคุณเปิดทางให้คนดีๆมีโอกาสที่คนดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณมากมายนะคะคุณจะกล้าเปิดใจรับไหมแค่นั้นถ้าคุณยังยึดติดยังผูกพันยังดึงรั้นคนเดิมที่คุณรักห่วงใยไว้อยู่เนี่ย โอกาสที่คุณจะเปิดให้คนดีๆเข้ามาเนี่ยมันจะไม่มีนะคะดังนั้นถ้ามันไม่ใช่จบไปค่ะปล่อยไปอโหสิกรรมให้กันและกันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เรื่องความรักนะคะคู่ไหนที่ไม่ใช่จบไปแน่นอนนะคะไม่ว่าจะกำลังคบกันอยู่หรือแต่งงานแล้วนะคะ มีโอกาสจบไปแน่นอนค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ ส่วนบางคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมาก นะคะคนที่เข้ามาเขามีพร้อมค่อนข้างพร้อมทุกอย่างนะคะคนดีๆที่เข้ามาเขาค่อนข้างพร้อม ดีทุกอย่างดังนั้นคุณต้องจบปิดจ็อบงานคนเก่าให้เคลียร์ให้เรียบร้อย <laughs> นะคะเพื่อเปิดทางให้คนดีๆเข้ามาทำให้เร็วนะคะอย่าท้านะช้าเดี๋ยวคนเก่าคนดีๆกำลังจะเข้ามาอ้าว คุณยังปิดจ็อบงานเก่าไม่จบเลยเขาก็ต้องเลยไปหาคนอื่นแล้วนะคะประมาณนี้นะคะอ่ะความรักของชาวราศีสิงห์ มีโอกาสที่นะคะ จะได้บุคคลที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นแหละค่ะส่วนคนไหนที่แต่งงานแล้วชีวิตถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็มีความสุขดีสุขสบายนะคะสบายใจเรื่องความรักมีความสุขกับความรักความรักคู่ชีวิตก็ช่วยเหลือเกื้อหนุน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีนะคะไม่นำพาปัญหาหรือสิ่งต่างๆเข้ามาถ้าคุณเป็นอย่างนี้คุณก็เป็นคู่บุญกันนะคะก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปแปลว่าคุณกับเขาหมายความว่าคุณกับเขาทำบุญทำกุศลร่วมกันมาดีนะคะก็เลยทำให้ชีวิตคู่ เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะแต่ถ้าชีวิตคู่ไหนนำอยู่ด้วยกันแล้วเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีแยกกันนะคะแยกกันค่ะต่างคนต่างไปดีกว่าค่ะ <laughs> แนะนำแยกกันนะคะต่างคนต่างไปหรือคู่ของเราหรือคนของเรานำพาแต่ปัญหาอุปสรรคมาให้คู่หรือคุณนำพาอุปสรรคไปหาให้ให้คู่ของคุณคุณก็ควรหยุดความสัมพันธ์นั้นซะค่ะเริ่มต้นใหม่นะคะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะหมั่นทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิรักษาศีลห้า ทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์นะคะมีความสุขมีชื่นมื่นรู้จักปล่อยวางผ่อนคลายหาความสุขได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ตัวเองนะคะ แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขและจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ